ทำไมนะ กรุงเทพถึงได้รถติดขนาดนี้ มองไปทางไหนก็มีแต่รถรถรถเต็มไปหมด ไม่รู้ว่าเกิดขึ้นเพราะอะไร
ก็เพราะกรุงเทพเป็นเมืองหลวงและเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจ คนก็เลยเข้ามาอยู่กันเยอะ หาเลี้ยงชีพกันมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อคนมาก เมืองก็ขยายตัวกระจัดกระจายไม่เป็นระเบียบ เห็นไหมล่ะครับ ไปกันคนละทิศละทางวุ่นวายกันไปหมด รถยนต์ก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ถนนที่มีอยู่ก็ไม่เพียงพอ ถ้าเทียบกับเมืองหลวงอื่นๆ กรุงเทพมีถนนน้อยมากนะครับ แล้วเราก็ขาดขนส่งมวลชนที่เป็นระบบ กำหนดเวลาได้ยาก คนก็หันไปใช้รถส่วนตัวเพิ่มขึ้น คนใช้รถสาธารณะก็น้อยลงทุกที
แล้วทำไมเราไม่สร้างถนนเพิ่มล่ะคะ รถจะได้ไม่ติด
สร้างยังไงก็ไม่พอหรอกครับ ถ้าคนซื้อรถใหม่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ปัญหารถติดก็กลับมาเหมือนเดิม เป็นวงจรหายนะอย่างไม่มีที่สิ้นสุด
ว้า แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะคะ
ไม่เห็นจะยากเลย เราก็แก้ปัญหาด้วยการใช้ขนส่งอย่างยั่งยืนกันสิครับ
แล้วขนส่งอย่างยั่งยืนคืออะไรล่ะคะ
เป็นการขนส่งที่ครอบคลุมทั่วกรุงเทพและปริมณฑลครับ ซึ่งเราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้รถส่วนตัวของเรานะครับ แล้วก็เป็นการขนส่งในอนาคตด้วยครับการโดยสารคนที่สามารถขนส่งคนได้มากๆครับ เชื่อมโยงเข้ากับสถานที่สำคัญของกรุงเทพมหานครได้ครอบคลุมเลยครับผม
การที่ไม่ใช้รถที่เกิดมลภาวะมากค่ะ เพราะว่าเวลาเราสูดดมเข้าไป อาจจะไม่สบายหรือปวดหัวอะไรอย่างนี้ได้ค่ะเลือกเดินทางโดยวิธีรถไฟฟ้าดีกว่าค่ะ เพราะว่าทั้งสะดวกประหยัดเวลาและเรากำหนดเวลาได้
ผมคิดว่าการขนส่งที่ยั่งยืนนะครับ เป็นการเดินทางที่ประหยัดพลังงานนะครับ ลดการจราจรติดขัด ประหยัดเงินในกระเป๋าของเรา แล้วก็ทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นอีกครับ
การเดินหรือการปั่นจักรยานนะคะ จะช่วยลดปัญหาการจราจรติดขัดได้เหมือนกัน และยังเป็นการออกกำลังกายอีกด้วยค่ะ
แล้วรู้ไหมว่าสิ่งสำคัญที่ทำให้รถติดทุกวันนี้ ก็คือการขาดวินัยจราจรของคนใช้รถใช้ถนนนั่นเองครับ
จริงเหรอคะ ยากจังเลยเนาะ
ใช่ครับ เป็นเพราะชีวิตที่เร่งรีบของคนกรุง คนนั้นก็รีบ คนนี้ก็รีบ ก็เลยทำผิดกฎจราจรกันจนเคยชิน ทั้งจอดในที่ห้ามจอด ขับปาดหน้า สลับเลน แล้วก็ไม่ชอบเปิดไฟให้สัญญาณเวลาเลี้ยว ที่สำคัญที่สุดก็คือไม่มีน้ำใจให้กัน เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง พอเป็นแบบนี้ปัญหาจราจรก็แย่เข้าไปอีก ถ้าเราไม่แก้ไขตั้งแต่ตอนนี้ ก็ไม่รู้ว่าวันข้างหน้ากรุงเทพจะเป็นยังไง
ถ้าอย่างนั้นเด็กรุ่นใหม่อย่างพวกเรา ขออาสาแก้ไขปัญหาเหล่านี้ให้ลดลง โดยเริ่มจากวันนี้เลยแล้วกันนะคะ
เยี่ยมไปเลย ด้วยพลังของเด็กรุ่นใหม่ทุกคน จะช่วยแก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นได้ ขอเชิญชวนน้องๆทุกคนมาร่วมกิจกรรมสร้างความตระหนักรู้สู่เยาวชน ในด้านการขนส่งอย่างยั่งยืน ที่สนุกสนานและได้สาระกันนะครับ
มาช่วยกันเปลี่ยนกรุงเทพให้กลับมาน่าอยู่อีกครั้ง ด้วยความร่วมมือของพวกเราทุกคนนะคะ